สวัสดีครับ ผมชื่อประหยัดยมคงนะครับ ขอบคุณมากๆที่เอากระเป๋ามาให้ผม ผมสวยมากๆเลยครับ แล้วก็ได้เสื้อแขนยาวสวยมาก ขอให้สวยขึ้นทุกวันนะ ขอบคุณครับ
พี่วันนี้ได้เสื้อไปถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ ถูกใจมาก
นะ
เอาไปฝากภรรยาครับ
อ๋อ ไปฝากภรรยา โอ้ดีจังเลย พี่เป็นคนดีมากเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ